เป็นความเคลื่อนไหวที่ต้องบอกว่าไม่รู้จะใช้คำว่ากี่อรหันต์ดีครับเพราะว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมจิตเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับมาลงขันร่วมกันแจ้งความเอาผิดครับกับคนที่เกี่ยวข้องกับลัทธิเชื่อมจิตไม่ว่าจะเป็นทนายอนันต์ชัย แพรรี่ไพรวัลย์ อี้แทนคุณและทางมูลนิธิเป็นหนึ่งด้วยครับ มาดูบรรดาคนที่แท็กทีมกันมาวันนี้ครับอย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่าจะนับว่ากี่อรหันต์นำโดยทนายอนันต์ชัย ไชยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม มีคุณแพรรี่ไพรวัลย์ วรรณบุตรมีนายแทนคุณจิตอิสระมีนางสาวชลิดา พะละมาตย์จากมูลนิธิเป็นหนึ่งแล้วก็อีกหลายคนนะครับที่วันนี้เดินทางไปที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อขอให้เอาผิดกับแอดมินเพจ ไล่ไปจนถึงพ่อและแม่ของน้องไนท์เชื่อมจิตตามความผิดที่เกี่ยวกับกฎหมายหลายฉบับ โดยวันนี้ทนายอนันต์ชัยมองว่าที่ผ่านมาการทำหน้าที่ของสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติและพม.นั้นบกพร่องครับซึ่งถ้าหากว่ามองกันตามรัฐธรรมนูญปี 60 นะครับทนายอนันต์ชัยบอกว่ารัฐธรรมนูญปี 60 หมวด 6 นโยบายแห่งรัฐ สาระสำคัญที่มาตรา 67 เกี่ยวกับการอุปถัมภ์และคุ้มครองศาสนาที่ต้องปกป้องคุ้มครองศาสนา มองว่าลัทธิเชื่อมจิตนั้นไม่เข้าหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาซึ่งต้องได้รับการดูแลโดยสำนักพุทธ ส่วนตามพรบคุ้มครองเด็กมองว่ามีความผิดตามมาตรา 27 เรื่องการแสวงหาผลประโยชน์จากเด็ก ส่วนความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์การเผยแพร่ข้อมูลลงสื่อออนไลน์ต่างๆนั้นก็มองว่าเป็นการหลอกลวง รวมไปถึงยังมีเรื่องของการเรี่ยรายมีเรื่องของการสร้างสถานปฏิบัติธรรม อันนี้ก็ยังถือว่าผิดตามพรบควบคุมการเรี่ยรายที่ไม่ได้ขออนุญาตด้วยครับ
ก็คือว่า สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีอำนาจหน้าที่ในการทำเรื่องเชื่อมจิต เนี่ย มี โดยทำได้สองอย่างครับโดยหนึ่งเสนอเรื่องนี้ เข้าให้ธรรมมหาเถรสมาคมทราบ ว่าบัดนี้เนี่ยมีลัทธิที่สอนนอกพระธรรมวินัยพระธรรมปิฎก นะแล้วก็ให้สมเด็จพระสังฆราชตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ ตรวจสอบเรื่องนี้หรือสอง ทำเองครับทำไมเขาไม่รู้อ่ะ ผมก็แปลกใจมากนะ แล้วทำไมสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินี่อ่อนจังเลย ไม่รู้กฎหมายหรือไง ทำได้แต่ไม่ทำและปล่อยให้ประชาชนพวกเราเนี่ยมานั่งตีกันมานั่งทะเลาะกันมานั่งกล่าวหากัน
<laughs> ขณะที่ทางด้านของคุณแพรี่ไพรวัลย์นะครับก็บอกว่าวันนี้เนี่ยตนเองมาในฐานะประชาชนผู้เสียหายครับ เป็นผู้เสียหายที่ถูกดูหมิ่นจากการออกมาตักเตือนก่อนหน้านี้ พร้อมกันนี้มองว่ามีหน้าที่ปกป้องพระพุทธศาสนา มองว่าประเด็นการเชื่อมจิตนั้นไม่สามารถปล่อยไว้ได้เพราะจะทำให้คนหลงเชื่อ
เราในฐานะที่เป็นพระพุทธบริษัทแล้วก็ มีการเรียกว่าออกมาพูดอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของการหมิ่นประมาทแล้วนะคะแต่เป็นการติชมโดยธรรมซึ่งมันเป็นประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่ทำได้นะคะเป็นหน้าที่ที่ทำได้แล้วก็ดิฉันก็ มาในวันนี้ตรงนี้ก็เพราะว่าอยากให้เห็นว่าอย่างน้อยอ่ะเราอ่ะไม่ควรจะแบบว่าเวลาที่มันมีประเด็นอะไรในทางพุทธศาสนาที่เราเห็นว่าอันเนี้ยมันปล่อยไว้ไม่ได้อันเนี้ยมันจะทำให้คนแบบหลงเชื่อเข้าใจผิดหรือมันบั่นทอนหรือมันสั่นคลอน พระพุทธศาสนานะคะทำให้เกิดสัจธรรมปฏิรูปอย่างที่ท่านอาจารย์อนันตชัยท่านพูดเนี่ยดิฉันก็เลย ใช้ ความเป็นพุทธบริษัทคนหนึ่งนะคะมา ให้กำลังใจท่านอาจารย์ในการที่ท่านอาจารย์ ได้มาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้อย่างน้อยก็ให้อาจารย์เชื่อมั่นว่าไม่ใช่แค่หนูแต่ว่าหนูยังคิดว่ามีพุทธบริษัทอีกหลายคนที่พร้อมที่จะ ออกมายืนอยู่เคียงข้างท่านอาจารย์แล้วก็ให้กำลังใจ
ส่วนอีกคนหนึ่งคือคนนี้ครับนายแทนคุณจิตอิสระ บอกว่าตอนนี้เริ่มมีผู้เสียหายจากการซื้อคอร์สเชื่อมจิตติดต่อเข้ามาแล้วนะครับหลังจากที่ไปซื้อคอร์สในราคา 990 บาท บอกว่าช่วงแรกเนี่ยรู้สึกว่าได้ผล รู้สึกว่าใกล้จะบรรลุธรรมซึ่งอาจจะเป็นอุปทานหมู่ได้แต่ช่วงหลังเมื่อรับข้อมูลจากสื่อมากขึ้นจึงได้ทำความเข้าใจใหม่และตอนนี้นะครับทางคุณอี้แทนคุณเนี่ยบอกว่ามีผู้เสียหายติดต่อมาจำนวนมากขึ้นด้วย ทีนี้อีกด้านหนึ่งก็คือทางฝั่งครอบครัวและกลุ่มคนที่มีความเชื่อในเรื่องของการเชื่อมจิตครับ ล่าสุดเนี่ยก็มีการจัดเสวนาพร้อมกับไลฟ์สดตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ยครับโดยมีการใช้หัวข้อว่าเปิดโปงความจริงรักคารม โดยในช่วงต้นของการพูดคุยนะครับแม่ของน้องไนซ์นั้นได้พูดถึงบุคคลหนึ่งครับที่มีลักษณะคล้ายกับนำการเชื่อมจิตเนี่ยไปกล่าวอ้างหรืออาจจะนำชื่อของน้องไนซ์ไปหาประโยชน์ นอกจากนั้นก็ยังมีการแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาที่มีต่อแนวทางการเชื่อมจิตด้วยครับ